ผมชอบรูปนี้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาเป็นสายแบบเขาเป็นสายแบบมินิมอล
เดี๋ยวทุกคนจะเห็น
อ่า
เขาเป็นสายแบบมินิมอล
ผมชอบรูปนี้นะ
เออเขาก็เลยแบบ
น่ารัก
น่ารักมาก so cute
เขาก็เลยแบบ
ผมต้องปิดความลับด้านซ้ายไว้ แต่ว่า
clean clean
อันนี้จะเห็นว่าการถ่ายอ่ะมัน
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
art มันใช้ production
มัน
มันไม่ใช่ว่าอุ๊ยหลุดมานิดนึงนะครับเป็นรูปหลุด นะฮะ นี่ผมชอบรูปนี้มาก
ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้อยากให้ทุกคนแบบได้จับจองกันเฮ้ย
ราคาอยู่ที่
โอ้ไม่ธรรมดาแล้วครับเนี่ย
ๆไหนไหนไหนขอดูได้ไหม
ไม่ธรรมดานะครับให้แบบบึ๊บหนึ่งพอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย
เอ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
ให้ดูได้เลยให้ดูได้เลยไม่เป็นไรให้ดูได้เลย
อ๋อเอารูปนี้ให้ดูได้เลย
อ่านได้เลย
เพราะว่าหนูโหวตแล้วหนูโหวตรูป
พอพี่จิมเลือก
โอเค
นี้แล้ว
แล้ว
ครับให้รูปนี้ครับ
โอ้ยแล้วยังไงคือจะไปนั่งข้างๆหรอหรือว่าไง
ที่นั่งข้างๆยังว่าง
ถ้าข้างๆไม่เป็นดอกกุหลาบจะเป็นอะไร
อาจจะเป็น
กระหล่ำ
ก็เป็นไปได้
ครับ เป็น feel นั่งเหงา เป็น feel นั่งเหงา
ครับ เป็นแบบ Forrest Gump ที่อยู่ในดูน
ถ้าสมมติหนูเห็นรูปนี้แล้วหนูอยากมอบเพลงอะไรให้อ่ะ
เออ
เพลง จีซู
เฮ้ย จกโคเชียงกันเด้อเลยดันจันดา
จีเกกาจากา
เออ
ตึ๊ดตึ
ตืดตืดตืด๊ตืดนี่ไง Flower อะ
ดตึ๊ด
เออ อ่ะหนูเปิดไปสามหน้าแล้วหนูเล่าเรื่องเหมือนเดิม
ลำบากเวีย
เอาหน้าง่ายๆอ่ะเมื่อกี้เปิดไป
เรื่องมาแล้วก็อธิบายความหมายของรูป
ต้องหาแล้วเนี่ย
ให้กับคนดู
ซื้อเหอะเชื่อผมแล้วเดี๋ยวไปช่วยโหวตให้คนดูก็ได้ อืม ได้ข่าวว่าแพ้เกสรแต่เขาก็สู้ถ่ายกับดอกไม้มาเพียบเลยนะครับ
เออ
ครับผมแพ้ตอนไหนครับ
อ๋อสรุปที่ผ่านมาไม่เคยแพ้เลย
ผมแพ้ตอนไหนเอา
ไม่เคยแพ้
อาจจะมีความเข้าใจผิดนะครับแต่ว่าผมมาแพ้
เออ
ไอ้
กุ้ง
ไม่ใช่อันนั้นก็ถูกแต่ว่าก็กินได้แต่ว่าผมแพ้อะไรที่มันแห้งๆอ่ะซึ่งไอ้ดอกไม้แห้งอะมันจะมีอะไรละอองเข้าจมูกแต่ว่าไม่ได้แพ้เกสร
เออ มันเป็นฝุ่น เออ
แต่ว่าเขาเป็นมนุษย์ที่แปลกมากนะ
ยังไงคะ
คือผมอะ เนี่ยพอมันเป็นรูปถ่ายใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ให้ดูป่ะหรือไม่ให้ดู
ให้ดูได้ให้ดูได้
พอมันเป็นรูปถ่ายอะถ้าเกิดทุกคนได้ไปครอบครองแล้วไปดูอะ
อุ้ยเวอร์มาก
จะรู้สึกว่า ตาเขาหวาน แต่ว่าพอเป็นตัวจริงอะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เท่าในรูปอะแต่ว่ามันเป็นหน้ามึงทำไมวะทำไมมันมากขึ้นมาพอมันเป็นรูป
ไม่ใช่พอตอนจะแฉะเนี่ยเขาจะสวมวิญญาณนายแบบ เพราะเวลาเหมือนเขาทำการแสดงอะออกทางตาหมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่วอลองทำตาแบบในรูปนี้ให้พี่หญิงดูอ่ะ ทำตามอง
อันนี้คุณว่าหวานแล้วใช่ไหม
ครับผม
ผมอ่ะเดี๋ยวทำอีกเลเวลหนึ่ง
ยังไงครับ
อ่ะ
เฮ้ยเอ้ยอะไรเป็นไรอ่ะอะไรเป็นไรอะ
ละหวานละหวาน
เราเคิมเลยทีนี้ พิมพ์
จบ
พอถ่ายไปมันจะ drop มันจะ
เออ
drop emotion
อ๋อจะเข้าไปเป็นแบบรูปปกติได้
ใช่ถ้าเกิดแบบปกติวิดีโอ
เออ
ตามนะครับ
โอเคอ่ะราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เออน้องวอ
1,290 บาทครับ
เออ
เราไม่ขาย
เราไม่ขาย1,290
เราขาย50,000
เอ้ยเอ้ยลูกเด็กลูกมันบ้ามาก
อะไรอ่ะ อ่า
หวานนะพี่หวานไหม
เออมัน
น้องยิ่งอยากได้สักเล่มไหมลูก
เออ
ขอได้ไหมครับ
ของเขาสิเอาเจ้าตัวอยู่นั่น
เออ
ขอได้ไหมครับ
คุณผมให้ไปเลย
เออ
ให้เล่มนี้เลย
ขอลายเซ็นด้วยไหมครับ
ว้าย
เฮ้ยไอ้น้องไอ้หนุ่ม
มีปากกาไหมมีปาก
เซ็น
แก
กาไหมไม่ได้ปากกามา
คุณอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
เซ็นให้ผมแล้วแบบ50หน้าได้ไหมครับ
อุ๊ย
จะไปซีขายเหรอ
ได้เยอะเลยทีเนี้ย
เฮ้ย
ขายที่ไหน
ตลาดหมูยอตลาดนัดหมูยอ
ตลาดนั้นหมูยอ
ตลาดหมูยอนะครับเดี๋ยว
ระวังของก๊อปนะครับ ผมตรวจนะครับ
เออ
เออ
อันไหนเป็นลายเซ็นปลอมผมนี่ผมเช็คนะครับ
เออ
มี คนได้ของก๊อฟนะครับ
มีนะครับ
จริงๆลายเส้นดูออกด้วยผมว่าทุกคนควรจะดูลายเส้นออกมันชัด
ได้มาเจอ ดูกันดีๆนะครับ ผมเจอนะ
เออกรมทรัพย์สินเขาคอยตรวจอยู่นะกระทรวงปัญญา
มีแบบว่า บางอย่างผมไป ขีดแล้วในนั้นเป็นจุดอะ ไม่ได้นะเช็คกันดีๆนะครับ
เออ
เจอกันดีๆครับ
อ่ะเรามาน้องจุ่มหน่อยดีกว่ามา
สุดท้ายแล้ว
อุ้ยแล้ว โปเกมอนไม่พูดถึงเหรอ
พูดเดี๋ยวพูดน้องจุ่มไงมันลิง
ก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะ
อ๋อมันต้องจุ่มก่อน
ลิงวิ่ง
อันนี้ เป็น
อันนี้ไม่เกี่ยวฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ โอเค
อ่ะพี่วางมีจุ่มอยู่สามซองเดี๋ยวให้พี่หยิบเลือกหนึ่งซองว่าพี่อยากจะ
ไหนครับ 3 ซอง อ่ะคุณเลือกมาเลยในนี้มี คือต้องบอกว่ามันมีการ์ดทั้งหมด18ใบใช่ไหม
ในหนึ่งซองเหรอ
ไม่ในเนี้ย
ในคอลเลกชัน
5ใบ แต่ว่าครบเซตอะคือ18แล้วก็ secret อีก
ให้ความรู้สึกอะไรรู้ปะ
5เอ้ย 3 3
ก่อนที่จะมี Pop Mart อะสมัยผมเป็นเด็กจะมีการ์ด Summoner ทันปะ
ใช่
การ์ด Summoner นะครับเนี่ยซื้อจากซองอะไรแบบนี้เอาผมเอานี้ก็ได้ secret จะดูยังไงว่า secret มีบอกปะ
เฮ้ยไม่
คุณจะรู้เอง
คุณจะรู้เอง
จะรู้เองเหรอ
คุณจะรู้เอง
เริ่มเลย
อ่ะผมแก่เลยนะ
แกะพร้อมกันเลยแล้วค่อยๆออกมาทีละใบ
ผมยังไม่มี moment ที่ได้ secret กับเขาเลยวะ
โอ้ซีลปัญหานะครับ เฮ้ย
ครั้งนี้ผมอาจจะได้นะ
เราจะรู้เลยใช่ปะว่าเป็น secret นี่เปิดอะไรเปิดมากูได้เลยเหรอ
ขอใบแรกกันนะหนึ่งสองสาม
อย่างนั้นคือ secret เหรอ
ไม่
แล้วอันนี้คืออะไร
ก็นี่ไง secret
ว้าย
อ้าวกูเปิดใบแรกกูได้ secret เลยเหรอ
นี่เลย
กูไม่เคยได้เลย
เฮ้ยไม่ให้ดูนะครับไม่ดูนะครับ secret อย่ามาดูนะครับเดี๋ยวมันจะไปหาครอบครองนะครับ
เออ เออเออเออ
ถ้าเป็น Pop Mart อาจจะแบบเข้าไป search Google ได้นะว่า secret เป็นยังไงอันนี้เปิดให้ได้เองนะครับ
เออ
ได้เลยครับ
หรือว่าเขา
เออ
ได้ใบแรกด้วยนะ
ขอดูหน่อยได้ไหมว่าได้ secret ลายไหน
อุ๊ย ให้ดูได้เหรอ
ให้ดูได้
เออได้ได้
เอาให้ดูได้อ๋อเป็น secret พร้อมลายเซ็นด้วย
อุ้ย
ใช่ก็คือ Secret
แล้ววัสดุมันจะต่างกัน
อ่ะลอง
ลองจับแบบ ธรรมดาดู
อ๋อเข้าใจได
เวลาความพิเศษ
้ เป็นพิเศษนะฮะอุ้ยไม่ธรรมดา
อุ้ยแล้วได้ secret เลยอ่ะ
เอาละตลาดนัดหมูยอเจอกูแล้วเงี้ย
เลิศอ่ะ อ่ะ
เอา
หาหมูยอแล้ว
อ่ะใบต่อไปใบต่อไปลุ้นลุ้นใบต่อไป
ผมแกะมาหมดแล้ว
หนึ่งซองมีกี่ secret มีได้เต็มที่หนึ่งครับ
อ่ะแกะมาหมดแล้วเหรอ
แล้วแต่เพราะว่าเขา
เป็นการสุ่ม
อะไรเขาเออเป็นการสุ่ม
อันนี้ผมได้5 ใบ
ที่
ครบ
ไม่ secret
หนูไม่ได้ secret เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
อะไรวะทำไม Pop Mart กูไม่ได้อย่างงี้บ้างวะ
เนี่ย
เออ
ก็มีให้สะสม
ไม่พี่กลับด้านผิด
อ้าว ไม่ได้ดูแล้วเมื่อกี้
มันอ่านไพ่กูไม่ออกหรอก
มันอ่านไพ่กูไม่ออก
อ่ะเสร็จแล้วต้องเก็บไว้ในไหนพี่บอ
แล้วก็เราก็มีที่ให้เก็บการ์ดด้วยนะนี่
เออ
อันนี้คือทุกอันที่ผมเปิดมากับพี่อั๋น
เออ
เปิดซองจุ่มนี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
150 บาทได้5
อ่า
ใบครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อ สมุดที่สะสมการ์ดอ่ะคุณก็จะได้ ซองเนี้ยไปเลยอันหนึ่ง
หนึ่งชุด
หนึ่งชุด ซึ่ง
สมุดนี้
อ๋อ
ตัวเนี้ย
ราคา
สมุดนี้ราคา600ครับ
600เท่าไหร่คะ
690 บาทครับ
เออ
แต่ว่าได้อันนี้ไปด้วย
ก็ไปลุ้นด้วยเหมือนกัน
หนึ่งซอง
ใช่
ก็คือทุกตำแหน่งมันพอ
หนึ่งซองมีทั้งหมดกี่ใบ
หนึ่งซองมีทั้งหมด5 ใบ
ทุกตำแหน่งมันพอดีกับ
อ่ะลองใส่หนูลองใส่สิ
รูปถ่ายปะ
ใช่ค่ะมันทั้งหมด 18 ชิ้น
ใช่ปะมันเป็นคอลเลกชันอยู่แล้ว
ใช่อ่ะหนูลองดูซิที่หนูแกะมามันจะเติมอะไรให้เต็มได้หรือเปล่า
อืม
มันซ้ำไหม เฮ้ยไม่มีซ้ำอันนี้ได้อันนี้ได้ครับ
ไม่ทำครับไม่ทำครับ อ๋อมันแบ่งเซตไปแล้วด้วย
ใช่อันนี้ได้
แสดงว่า secret ก็จะมีทั้งหมด3ใบเหรอ
ใช่
เซิร์ชอ่ะ
ปึ๊บแล้วมีซ้ำอีกไหม
อ่ะลองดูซิรูปอื่น
ดูดิ อันนี้ซ้ำครับ
เฮ้ยเฮ้ยไออาปากค้างไม่มีครับ
ไม่มีครับอ้าปากค้างนะครับ
เออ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 ได้
เราก็จะมา
เฮ้ยมีเค้กด้วย
เติม
สะสม
ครับ
อย่าบอกนะ ครบแล้วเหรอ
อย่าบอกนะว่าครบแล้ว อย่าบอกนะว่ามันเป๊ะไปละ
นี่ผมเปิดมาแค่4 อัน
ไม่มันไม่ได้สุ่มยากนะจริงๆไม่ต้องแบบไม่ต้องอันนี้เลยมันไม่ได้สุ่มยาก
ครบเลยเหรอหรือว่าในนี้มีซ้ำวะไม่มีแล้วนะ
ไม่มี อ่ะเอาละทุกคน
ครบเลยเหรอ
ก็ให้เขาดูไปว่า
มันคือ18ใบบวก secret 3หรือว่า
15ใบบวก secret 3
อ๋อเนี่ยครบแล้ว
ถ้าถูกก็คือ
ไหนพอมันครบเต็มๆมันจะเป็นยังไงไหนดูซิ โอ้ยสวยมาก
นี่อันนี้ก็เรียงแบบเซตเลยครับ
โอ้
ประมาณนั้นครับ
เลิศนะ
เฮ้ยอะไรอะ
แล้วมีนะ <laughs> super secret
และมี super secret นะครับ เป็น <laughs> ไม่
พี่คิมเหรอ
พี่คิมครับ
ไม่พี่ เดี๋ยวบริษัทพี่คิมเขาจะเรียกเก็บเงิน
อ๋อได้
มึงเพิ่มแล้วตอนเนี้ย
โอนนะคะ
เอา
พี่ว่ามีอีกอย่างหนึงอย่างสุดท้ายนี่ข้างหน้านี่
อ๋ออันนี้ก็เป็น
เออ
อันนี้เป็นที่ใช่เป็นติดกระเป๋าใครมีกระเป๋าผ้าอะไรเงี้ยหรือว่าเสื้อ
กระดุมเหรอ อันนี้มาก่อน
นี่ครับก็มี3ลาย นี่มันก็จะเป็นกระดุมอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูอันนึงดีกว่า
อ่ะลองติดเสื้อน้องเพราะเสื้อน้องน่าจะเห็นชัด
อ่ะ เสื้อมันจะเป็นรูไหม
ใช่ครับ
เอาไปดูไม่ได้
เป็นได้เสื้อมันน่ารัก
เป็นเจาะหูแทน
เจาะได้นะ แต่รูใหญ่อยู่นะ
มันใหญ่อยู่ลูก
ระเบิดหู
ระเบิดหูเลยนะ
ระเบิดหูนะครับแบบนี้
ซึก อ่ะประมาณนี้
อยู่ที่ราคาเท่าไหร่เอ่ย
อยู่ที่ราคา450 บาทครับ
เราขายไหม
เราขาย
โอเคเราขาย หรือว่าจะ
ได้3อันเลย
อันนี้ก็คือไม่มีจุ่มได้เลยเป็นแบบนี้ได้เลย
ได้ไปเลย
สามอัน นอกจากนี้ยังมีอะไรอีก
นอกจากนี้นะครับก็ มีของอีกมากมาย
เลยมี
มีเสื้อด้วยนะเสื้อยืด
อ๋อมีเสื้อยืดด้วย
ความพิเศษมันมีความพิเศษด้วยนะเพราะเพิ่งประกาศไปวันนี้
มันจะมี
ไม่มีเสื้อยืดด้วยยังไม่พูดเสื้อยืดเลย
ไว้เสื้อยืดอยู่นั่นไงลูกเดี๋ยวไปหยิบมันหน่อยไปแล้วพี่ลืม
ถูกต้อง
เออไป
ถ้าทุกคนเก็บไปตั้งแต่ตอนเนี้ยอีก1,500 ปีเป็นเสื้อวินเทจ
เฮ้ย
ถูก
อ่ะ
อ่ะ
เออก็ไม่
คิดเอา
นี่ครับ
แน่
ถูกหนูพูดถูก
เสื้อวง
เป็นกลายเป็นสินทรัพย์ได้เสื้อวงอาจจะเจอเสื้อวอ
จริงเสื้อวงครับ
อุ้ย
เออเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
นะครับ แล้วยังไงแล้วยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 อะไรอะ
มายากล
ได้น้องจุ่มเพิ่มด้วย
ได้อีกไหม ได้ต้องจุ่มเพิ่ม
ก็คือซื้อเสื้อแถมน้องจุ่มไม่ใช่นะครับ
ครับ จริง
จริงอะไรหลับไม่จริง
ไม่
ราคาอยู่ที่
ราคานะครับอยู่ที่เพียงแค่
เพียงแค่
890 บาทครับ
หลอกอะไรก็
เออนะอ่ะพี่อินใส่ไหมให้พี่อินใส่ได้ไหม
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้แต่ว่าไซส์คุณได้เปล่า
ให้พี่อินได้ไหม
ไม่ได้
ปกติพี่ใส่ไซส์อะไร
ผม ML ครับประมาณนั้น
ใส่ได้
แต่ถ้าเป็น LM ไม่ใช่ละไปเรื่อยละ ครับ
เออเออเออ
เสื้อวงนะฮะ
กระโปรง
อาจจะเป็นนายแบบให้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้เหรอ
เออตอนนี้เลยใส่
ใส่ทับ
ใส่ทับไปเลยเหรอ
ทับไปเลยไปลูกไปเออ
ได้
เอาไหมเออเอาไหมออกซิเออ
ถ้าเกิดใส่ทับมันก็จะเป็น
ไม่ถึงเสียงมาหรอ
เอสมา
เอสมาไง
ผมแกะนี้อีกได้ปะ
ได้อ่ะแกะ
อยากได้ secret เหรอ
ได้ผมยังไม่เคยได้เลย
อ่ะพี่ออแกะเลยอ่ะ
ถ้าหนูไม่ได้ secret อีกหนูก็เศร้าเลยนะ
เซตให้กันไหมเนี่ยเมื่อกี้
ฮะ
กล่องเมื่อกี้เซตให้กันไหมเนี่ยมันทำร้ายความรู้สึกแต่ว่าเปิดได้ secret อะ
ไม่ได้เซต
โอเค
พี่ยังได้เลย
แล้วทำไมไม่เซ็ตให้ผมได้บ้าง
ไม่ได้เซตได้ไหมลูกอันนั้นนะ
ไม่ได้
ไม่ได้อีกแล้ว
พี่วอไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
ทำไมหนูไม่ได้ secret เลยอ่ะ
ไม่รู้มันอาจจะยากสำหรับผม
ฉันเปิดครั้งแรกฉันได้เลย
พี่ยินเปิดครั้งแรกเหมือนกันได้เลย
เออ
เออจริง
ผมเปิด4 ครั้งแล้ว5 ครั้งแล้วมั้ง
ซื้อ
หมดยังอ่ะหมดยังอ่ะ
แล้วไม่ซื้อใหม่อ่ะไม่ได้ก็ซื้อใหม่
เออไป
มันมีจำกัด
พี่ติดไหมลูก
พี่ติดไมค์หน่อยลูก
ติดใหม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ติดใหม่อ่ะ อยากไม่ได้ secret ก็ซื้อดิ
นี่
เอาของซื้อของขายก็จะมาลุ้นฟรีอะไรไป
มันมีจำกัดไง อยากให้ทุกคนได้
แล้วถ้าไม่หนูไม่ได้พี่อ่านเปิดได้พี่ยินเปิดได้
ซื้อ เออ
ครั้งแรกได้เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรคะ มันเหลืออีกซองนึงป่ะให้พี่ให้หนูแกะป่ะ
หมดแล้ว
น้องแกะไปแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ จบ
จบแล้วฮะ
แล้วนอกจากนี้ยังไงสินค้ายกขบวนกันมาแบบ
มีอะไรอีกครับยกอะไรมาอีกยกกองทัพสินค้า
กองทัพสินค้า
ไป แล้วหนูเอาก็อันนั้นออกแล้ว แล้วฟองหนูข้างหน้า
ครับผมบ่งบอกเลยครับว่าผมติดยาครับ
ติดยาดมเหรอ
ติดยาดมอะเก็บไว้ก่อน
ครับ
<laughs> ปิดไว้เหมือนเดิมซ่อนไว้นะครับ
ได้มาเพียบเลยครับยาดมเนี่ยต้องบอกว่า
เป็นแฟนเรา
จากกองแฟนๆนะครับก็จะได้มา
แฟนๆหลายรสด้วยหลายกลิ่นเลย
แต่ว่ามันดีนะเพราะว่า location ที่เราไปฝุ่นมันเยอะ
ใช่ใช่
แล้วก็แบบพอได้สิ่งนี้แล้วดีขึ้นเยอะ
ทำไมจมูกโล่ง
ใช่
สุดท้ายนี้ขนขบวน กองทัพอะไรมา
คือต้องบอกว่าขนกระบวนกองทัพของแรทั้งนั้นเลยนะครับก็คือเป็นมหกรรมขาย ของทุกอย่างที่เคยผ่านมาที่ทุกคนอาจจะพลาดไป แล้วก็ที่สำคัญน่ะลดมากสุดถึง 70%
ของอะไรของนี่หมายถึงของคอนเสิร์ตเราที่ผ่านมาทั้งหมด
ใช่เป็นของคอนเสิร์ตต่างๆนะครับที่แบบทุกคนอาจจะพลาดไป เรา ขนมาให้ทุกคนเลยในงานนี้นะครับลดสูงสุด 70%
แล้วต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ต่ำสุด 50%
เท่ากับว่าอย่างน้อยก็คือได้ราคาครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
ครึ่งหนึ่ง
แล้ว แต่ต้องพูดก่อนไหมว่า ไม่ใช่ทำบ่อยๆ
เอาจริงๆน่าจะเป็นครั้งนี้ครั้งเดียวเพราะว่าต้องบอกว่า คือที่คิดไว้อะพี่โก้เตรียมจะเอาไปทำลายแล้วนะ
คือสินค้า product ทั้งหมดนะครับเราจะไม่ได้เอามาปล่อย
ใช่
50-70% แบบนี้แต่ว่าเราจะนำส่งไปทำลายแล้ว
ใช่เพราะตามหลัก
กำหนดระยะเวลาต่าง
ปกติอ่ะใช่ถ้าหมดก็ต้องทำลายแต่ว่าแบบว่า มันมี เอาวันเกิดทั้งที
30 ปีครั้งแรก
ก็เลยจัดให้นะครับ ทุกคนที่แบบพลาดมีเสื้อมี ของอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น DVD หรือว่าอะไรเลยเรามาขายที่นี่เลยครับ
ๆอุ้ยดีอ่ะ
ไม่ก็คืออย่างนี้คือบางคนนะเขาซื้อไปปุ๊บเขาอาจจะซื้อไปแค่ชิ้นเดียวมันอาจจะเกิดการหายหรือเกิดผ่านการใช้งานมาแล้วหรืออะไรอาจจะแบบอุ๊ยคิดว่าไม่มีโอกาสได้อีกอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เป็นโอกาสให้ได้เก็บไปสะสม
อยากสะสม ใช่ครับ
นะครับผม ก็คือเราใจเด็ดอะ เราเอาไปทำลายทิ้งทั้งหมดนะครับ แบบคนที่ขอ
ทำอะไรก็คือวางอยู่ในบ้านค่ะ
ก็นั่นแหละเลยจะพูดแต่พูด
ครับ ทำลายครับ
วาง
ให้เพื่อแบบ
ว่ามันดูเวอร์หนูเวอร์เกินเนาะ
ทำลายโดยใครครับปวกครับ
ปวก
ปวก
นะครับ
รอพร้อมทำลายอยู่ ประมาณนั้น
โอเค
เสื้อมีกี่ลายครับลายเดียวปะ
ได้เดียว
เสื้อมีลายเดียวเลยลูก
เป็นลายวอล30
ใช
ครับ
่
ครับผม
แฟนบอกว่าขอแสดงความยินดีกับฐานะล่าสุดด้วยกับ Friend of Destiny Clinic ความยินดีด้วย
จริงๆก็ได้แฟนๆที่ให้การสนับสนุนแล้วกัน
ครับ
ก็คือทาง Destiny เขาดูแลเราดีอยู่แล้วแหละ
อือฮึ
แล้วก็เป็นในงานที่แฟนๆก็อาจจะชอบบ่อยๆเพราะว่าให้เราได้เจอกัน
อืมถูกต้อง
แบบ ในหลายๆเดือนจนนั่นแหละได้ทั้งพลังแฟนๆแล้วก็ได้ทั้งพลังของลูกค้าก็ได้เป็น friend นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
เย้ มีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมฮะก่อนจะทิ้งท้าย ก่อนจะลา
ปวดตา
บัตรไลฟ์
ไฟมันจ้าจ้า
ฝากถึงแฟนๆ
ฝากถึง
ฝากด้วยนะครับก็ใครที่ไม่สะดวกมาจริงๆในงาน Anniversary นะครับ เรายังมีบัตรไลฟ์ไว้ดูซึ่ง ดูได้ถึง7วัน นับตั้งแต่วันที่แสดงนะครับนับไปอีก7วันคุณดูซ้ำได้เลย ครับผมบัตรไลฟ์ทั้ง2วันนะครับฝากด้วยนะครับ
รอบนี้เราไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำ DVD เพราะว่า เราไม่ทำ เราอยากให้มันเป็นงานแบบปาร์ตี้ที่มันแบบว่าไม่ได้เป็นงานคอนที่แบบต้องมี คือมาสังสรรค์น่ะมาสนุกด้วยกัน
ซึ่งแน่นอนว่าในงาน ไม่มีเหล้าขายนะครับ
ไม่มี
เป็นปาร์ตี้แบบ
เราขาย ใช่ใช่ครับ
หวานๆ พูดทำไมไม่ต้องพูดก็ได้แบบอยู่เฉยๆอะ
ครับ
ครับ
แล้วได้ข่าวว่ารอบนี้เป็นสปอนเซอร์ให้กับงานด้วย
ใช่ครับผม
อืม
เป็นยังไงทำไมรู้สึกแบบเข้ามาอยากแบบมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับพี่
ก็เขาสปอนเราเราก็สปอนเขามันก็เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็อยากสนับสนุนด้วยนั่นแหละ
ๆ
ครับเท่านี้
เดี๋ยวคอนเสิร์ตถัดไปจะเป็น เฟิร์สอันคอนเสิร์ตนะคะ
เปิดอ่านคอนเสิร์ตนะครับ ผมสนับสนุน เต็มที่ครับ
เออ
ผมจะบอกว่า
เฟิร์สอัน fan meeting เดี๋ยวมี
ครับ
world tour แบบคริสติน่าแซ่แต้
World Tour
เดี๋ยวมีไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมี
ในฐานะ
เอามีจริงนะ
มี AKA ป่ะศิลปิน
มีเดี๋ยวเป็นเฟิร์ส fan meeting อั๋นพัชระ อ่ะพูดจริงๆเดี๋ยวมีเดี๋ยวกูทำและเป็นงานปาร์ตี้แบบ toilet
อยากให้ขายกูขายงานนี้เหรอ
เออเดี๋ยวมีนะคะแต่ว่า
แบบดื่มได้เหรอว้าย
ใช่แต่ว่าคนที่เข้างานคือต้อง 20
ใช
อ
่
ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึงจะ
ืม
แรงเกิน
สามารถร่วมงานได้เดี๋ยวมีเดี๋ยวจะทำเป็น เฟิร์ส อะไรดีพูดชื่อเฟิร์ส fan meeting Universe Tour
อุ๊ยแรงเก
จิบ
นแฟนๆบอกว่าก่อนทิ้งท้ายไปขอ3แอคถ่ายรูปคู่กันหน่อยจ้า
เออ
อ่ะมองกล้องมองกล้อง
อ่ะหนูพับหนังสือลงพับหนังสือลง
ก็เจอ ยาผมอีก
หนูก็หยิบหนังสือ ขอ3แอคถ่ายรูปคู่กันหน่อย
ภาพหนังสือโลกเหรอ
เอาวางลงวางลงเออไม่ต้องตั้ง
ผมอ่ะ
เออถูก
อ่ะเหยียบนิดนึงนะคะ3แอคนะคะ
หนูเอาสายเล่น ห่วง
เป็น
ดู
เป็น
character
จารีจารี
จารี
เป็นจาจาริจาครับ
เกิน
อ่ะธนาชื่อเซ อ่ะแอคที่2นะคะธนา
ที่สองก็ชู2นิ้วจัดไปครับ
ชื่อเซ แอคสุดท้ายแอคสุดท้ายแล้ว
ชู3 นิ้วไปเลยครับแอคที่3 ครับ
แอคสุดท้ายแล้วต้องน่ารักแล้วอ่ะต้องแบบที่สุดแล้ว
เออ
สามครับแอคที่สามครับ
เอออันที่สามไป
หนูต้องวางตุ๊กตามันซ้ำละ
ไม่ได้ครับไม่ได้
เอาไปได้
มันเป็นอุปกรณ์แต่งตัวครับ
หนูเอาไปเลยอันนี้
อุปกรณ์แต่งตัว
ผมใส่
หนูเอาไปเลยเพราะพี่วางมาให้หนู
นอกจากอันนี้ผมใส่เป็นแหวนได้นะครับ
เออเห็นไหมล่ะ
นี่เป็นแบบ
เออ
accessory
โอเคโอเค
นึกภาพถ่ายรูปก็จะแบบ
3 2 1
เออ
เย
เออ้
เจาะหูได้ด้วยนะครับอันนี้
คิวมากอ่ะ
จองหูได้ครับ
จออะไรฮะ
เดี๋ยวลองดูแต่เจ็บไม่เอาดีกว่า นะครับ
อ่ะแล้วก็เมมเต็มซีซั่นนี้ก็ต้องอันนี้ไปหน่อยลูกไป
อ่ะพูดถึง แฟนๆเต็มๆที่เขา รอ
ติดตามมาตลอด
ติดตามตลอด
ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับแล้วก็
เศร้าเศร้าไปเศร้าไป
ไม่เศร้า มัน
พูดแบบมีความสุข
เศร้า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 
เศร้า
เศร้าเศร้าเศร้า
เศร้าเศร้า
แปล
นะ
เศร้า
ว่าอะไร
เศร้าเหรอ 20
เศร้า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 
เศร้าก็พอ
เออเห็นไหม
ครับ
หนูรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เอ้า
เฝ้าเรียกแต่เฝ้า
เศร้าเศร้าเศร้า
เศร้าเศร้าคือเบาเบา
ใช่ไหม
เศร้าเศร้า
ไม่ใช่
เศร้าเศร้า
นะ
อันนี้คือพูดอะไรกันอยู่
เศร้า
เศร้าเศร้า
คะ
ยากนะครับเนี่ยจริงๆแล้วภาษาไทยเราก็ยากเหมือนภาษาจีนนะครับเนี่ยที่แต่ละเสียงมีแบบสาวสาวเศร้าสาว
เศร้าอ่ะ
เอามันมีถ้าหนูพูดภาษาเสียงเปลี่ยนก็คือเป็นความหมายเปลี่ยนเลยนะ
สาว ครับผม
เศร้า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 
เศร้าเศร้าสาวสาวสาวไงสาวสาว
จบแล้วเราอะไรเนี่ยประเด็นคือ
เศร้า
ไม่
จะพูดอะไร
ให้
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแฟน
ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามรายการเต็ม
ก็ขอบคุณแบบแฟนๆที่ติดตามที่แบบชอบคือก็รู้สึกดีใจนะครับที่แบบว่า เออไม่มีอะไรทำก็ดูเราเวลาว่างแล้วก็สนุกไปกับคอนเทนต์ที่เราทำอะไรเงี้ย ดีใจครับ
ใช่ครับก็แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ปิดไม่ได้ทำให้มันเศร้าไม่ได้อะไรกันคือประตูมันยังเปิดไปอยู่ครับแต่ว่า ถ่ายซีรีส์กันก่อน
อืม
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ว่ากันครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณที่สนับสนุนแหละเพราะว่า เราทำเราก็อยากให้ คนดู แล้วก็อยากให้สนุกไปกับที่เป็นไลฟ์สไตล์พวกเราพอทุกคนได้ดูก็แล้วชอบมันก็ดีกับเราเลย ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคค่ะถ้างั้นก็วันนี้ก็เดี๋ยว ลากันตรงนี้ เนาะ
ครับผมก็นั่นแหละลากันไปก่อนแล้วกันทุกคนก็กี่โมงแล้วเนี่ยกินข้าวด้วยนะครับแล้วก็
เมมจะเต็มปะเนี่ย
เมม ตามคอนเซ็ปต์เหรอ เมมเต็มหรือแหลกครับเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เต็มไปแล้ว
เมมเต็มแล้วเหรอ เฮ้ยขอไปเช็คการ์ดก่อนนะครับ ขออนุญาตไปเช็คการ์ดว่าเมมจะเต็ม
แบบ today อะแหลก
เราวาร์ปปึ๊บ